อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1921 สนามฝึกฝนผู้สูงส่งชั้นฟ้า ชายหนุ่มผมดำคือมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ เขามองหวังหลินและเอ่ยคำพูดแฝงพลังองอาจ ที่ทำให้ใครก็ตามรู้สึกกลัวเกรงและเชื่อมั่นราวกับคำพูดเขาคือคำสัญญากับสวรรค์ หากข้าไม่ตายเจ้าก็ไม่ตาย นี่คือพันธสัญญาที่มหาชั้นฟ้าเต้ายี่ให้ไว้เพื่อเชิญชวนหวังหลิน แม้จะดูสงบนิ่งและเรียบง่ายแต่สัญญานี้มีน้ำหนักยิ่งพอบรรชนสำนักเต่ามารได้ยินคำสัญญาจากมหาชั้นฟ้าเต้ายี่สีหน้าพลันเปลี่ยนไป คลื่นอารมณ์ในใจดังสนั่นมองหวังหลินด้วยท่าทีซับซ้อนบอกไม่ถูก เขาติดตามมหาชั้นฟ้าเต้ายี่มามากกว่าหมื่นปีและพอเข้าใจตัวตนของมหาชั้นฟ้าอยู่บ้าง พันธสัญญาแบบนี้จากเขานับว่าหาได้ยาก ต้องกล่าวว่าตอนที่มหาชั้นฟ้าเต้ายี่เชิญชวนเขาเพียงแค่พูดว่า หากข้าไม่ตายเจ้าจะไม่ตายไปแสนปีแต่ตอนนี้บรรพชนสังเกตว่าไม่มีเวลาต่อท้ายคำพูดของมหาชั้นฟ้าเต้ายี่เป็นคำจริงๆว่าหากข้าไม่ตาย เจ้าจะไม่ตายนั่นหมายความว่าประโยคนี้มีค่าอย่างใหญ่หลวง คนผู้นี้ได้รับการยอมรับระดับสูงจากวิญญาณกระทิงสวรรค์และมีพลังใกล้เคียงผู้สูงส่งชั้นฟ้า หลังสวมเกราะวิญญาณระดับบ่มเพาะยังใกล้เคียงขั้นผู้สูงส่งชั้นเทวะคนผู้นี้ มีหน้าเล่ามหาชั้นฟ้าเต้ายี่ถึงให้คุณค่าเขามากมายนักบรรพชนสำนักเต่ามารถถอนหายใจ หวังหลินกำลังขบคิดมหาชั้นฟ้าเต้ายี่เป็นมหาชั้นฟ้าคนแรกที่เขาพบ ท่านมหาชั้นฟ้าเรื่องนี้สำคัญกับข้าเป็นอย่างยิ่ง ข้าไม่สามารถตัดสินใจได้ทันทีและต้องการพิจารณาเสียก่อน หวังหลินคำนับฝ่ามือและโค้งตัวให้แก่มหาชั้นฟ้าเต้ายี่ หวังหลินไม่ต้องการตัดสินใจเพียงแค่พบมหาชั้นฟ้าคนเดียวอีกทั้งหลังจากต่อสู้กับบรรพชนสำนักเต่ามาร เขาได้ค้นพบหนทางของผู้สูงส่งชั้นฟ้า หวังหลินรู้ว่าไม่มีชื่อเสียงมากพอดังนั้นจึงต้องการชื่อเสียงเพิ่มขึ้น หลังจากมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นแล้ว การเลือกติดตามมหาชั้นฟ้าก็คงจะทำให้อันตรายในการเข้าเมืองหลวงลดน้อยลง ชายหนุ่มผมดำมองมาที่หวังหลินสายตาเต็มไปด้วยปัญญาคล้ายกับมองทะลุความคิดหวังหลินออกพลันเผยรอยยิ้มข้าจะให้เวลาเจ้าด้วยพลังของเจ้านั้นสามารถเข้าไปลองบททดสอบชั้นฟ้าได้ หากเจ้าสามารถทะลวงผ่านถึงระดับ9ข้าจะมาเจอเจ้าอีกครั้งเพียงเท่านั้นเขาก็หันกลับไปหาบรรพชนสำนักเต่ามาร และเปลี่ยนกลับเป็นชุดคลุมเต่าตามเดิม หลังจากมหาชั้นฟ้าเต้ายี่หายไปทุกอย่างที่ถูกแช่แข็งจึงเคลื่อนไหวอีกครั้งพวกมันกลับคืนสู่วงโคจรเดิม ฝุ่นและสายลมพัดปลิวผ่านไป เมื่อรอบด้านฟื้นคืนแรงกดดันที่ทำให้หวังหลินตกตะลึงก็หายไปด้วยราวกับทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น บรรพชนแห่งสำนักเต๋ามารถถอนหายใจและคำนับฝ่ามือให้หวังหลิน เรื่องเกี่ยวกับสำนักเต๋ามารก็จบแล้ว แต่เจ้าพลาดโอกาสติดตามมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ในทันที เฮ้อ คนแข็งแกร่งมักจะเคารพกันเสมอ การต่อสู้อันรุนแรงของทั้งสองได้ทำให้ชายชราผมแดงเคารพหวังหลิน หลังจากพูดจบแล้วชายชราผมแดงกำลังจะจากไป สหายเซียนรอเดี๋ยวเหตุผลที่ข้าทำลายสำนักเตามานั่นก็เพราะทั้งสำนักใช้พลังทั้งหมดผลักดันข้าให้ตกกอ อยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตายไม่ใช่ด้วยคนเพียงคนเดียว หวังหลินพูดขึ้นมาเขาไม่ค่อยอธิบายให้ใครฟังนักแต่บรรพชนสำนักเต่ามารก็ทำให้หวังหลินเคารพเช่นกัน ชายชราผมแดงหยุดลงและขบคิดเล็กน้อย ช่างมันเถอะโลกนี้หมุนไปด้วยวัฏจักรแห่งเวรกรรม เจ้าทำลายสำนักเต่ามารนั่นคือหายนะของสำนัก แต่ก็ได้ตัดข้าออกจากเรื่องยุ่งเหยิงไปด้วย ตั้งแต่นี้ไปข้าสามารถใช้สมาธิเพื่อค้นหาเต่าได้อย่างเต็มที่ ชายชราผมแดงถอนหายใจและมองหวังหลิน มหาชั้นฟ้าเต้ายี่ค่อนข้างเอ็นเอียงไปที่คนของตัวเองมากกว่ามหาชั้นฟ้าคนอื่น ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าตอนนี้ การเลือกติดตามมหาชั้นฟ้าเต้ายี่คงเป็นตัวเลือกที่ดีมาก ท่ามกลางเหล่ามหาชั้นฟ้ามหาชั้นฟ้าจักรพรรดิเทพแปดสุดขั้วเป็นคนอหังการมากที่สุด มหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้แห่งแคว้นกลางเป็นคนเอาแต่ใจมากที่สุด มหาชั้นฟ้าหวู่เฟิงแห่งทิศเหนือเป็นคนพิถีพิถันมากที่สุด นอกจากเหล่าผู้สูงส่งชั้นเทวะเขาแทบไม่ค่อยชวนผู้สูงส่งชั้นฟ้าเลย และมหาชั้นฟ้าชวงจื่อแห่งสำนักตะวันม่วงของทิศตะวันออกเดิมทีทรงพลังที่สุด แต่ระหว่างการเกิดใหม่ครั้งล่าสุด วิญญาณของนางได้แบ่งออกเป็นสองส่วนและเปลี่ยนกลายเป็นสองคน นางไม่สามารถฟื้นคืนได้ในชีวิตนี้ แม้จะถูกลือกันว่านิสัยของนางอ่อนโยนแต่นางคงไม่ใช่ตัวเลือกของข้า ชายชราผมแดงรู้ว่าหากเทียบกับผู้สูงส่งชั้นฟ้า สำนักเต๋ามารเป็นแค่มดแมลงไม่คู่ควรที่จะนำสำนักไปทำเรื่องแย่ๆ สิ่งสำคัญที่สุดผู้สูงส่งชั้นฟ้านั้นทรงพลังยิ่ง พอเขาพูดเรื่องที่ผู้สูงส่งชั้นฟ้าควรจะรู้เพื่อลบความไม่สบายใจออกไป หวังหลินไม่รู้ว่าเรื่องนี้สำคัญมาก่อน แม้จะดูเหมือนไม่คล้อยตามแต่หลังจากได้ยินก็เอนเอียงอยู่บ้าง ขอบคุณสหายเซียนสำหรับข้อมูลนี้ หวังหลินคำนับฝ่ามือ เรื่องบททดสอบชั้นฟ้าในเมื่อข้าเป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้าคนแรกที่เจ้าต่อสู้ เจ้าคงไม่รู้เรื่องบททดสอบชั้นฟ้าแน่ มันเป็นสถานที่ประหลาดที่บรรพชนเทพได้สร้างเอาไว้ เป็นมิติแยกออกไปจากโลกนี้ซึ่งเป็นที่ที่เหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าสามารถวัดพลังของตัวเองได้อย่างแม่นยำ เขาพูดต่อ บทสอบชั้นฟ้ามีทั้งสิ้น 19 ชั้นและมีเพียงเหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าที่เข้าไปได้ เมื่อ 500 ปีข้าลองเข้าไปหนึ่งครั้ง แต่ผ่านได้เพียงแค่ชั้นที่ 3 เท่านั้น ชั้นที่ 4 ข้าล้มเหลว บททดสอบชั้นฟ้า หวังหลินหรี่ตาแคบลง เขาได้ยินสิ่งที่มหาชั้นฟ้าเต้ายี่พูดไว้ก่อนหน้านี้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หลังจากได้ยินชายชราผมแดงพูดขึ้นจึงเข้าใจขึ้นมาบ้างข้าได้ยินจากมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ว่าบททดสอบชั้นฟ้าถูกสร้างขึ้นจากบรรพชนเทพ และคัดลอกมาจากดินแดนเทพบรรพกาล หากเจ้าสามารถทะลวงชั้นที่ 19 ได้ หลังจากเข้าสู่แดนเทพบรรพกาลเจ้าจะมีโอกาสกลายเป็นมหาชั้นฟ้ามากกว่าคนอื่น ในอดีตเมื่อนานมาแล้วมหาชั้นฟ้าหวู่เฟิงทะลวงผ่านชั้นที่ 19 ไป จากนั้นช่วงที่เปิดแดนเทพบรรพกาลเขาก็โชคดีและได้กลายเป็นมหาชั้นฟ้า ชายชราผมแดงไม่เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แม้เขาไม่อธิบายเรื่องนี้หวังหลินก็คงรู้เมื่อเจอกับผู้สูงส่งชั้นฟ้าคนอื่นเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับ หวังหลินถามขึ้นทันทีข้าจะเข้าบททดสอบชั้นฟ้าได้อย่างไร ชายชราผมแดงมองไปยังท้องฟ้าและเอ่ยตอบง่ายมากตราบใดที่เจ้าได้รับการ ยอมรับจากกฎแห่งเซียนดาราในฐานะผู้สูงส่งชั้นฟ้า เจ้าเพียงแค่หาสถานที่ปลอดภัยในแดนเทพจากนั้นใช้วิญญาณดั้งเดิมทะยานเข้าสู่ท้องฟ้าให้เร็วที่สุดผ่านไป60ลมหายใจเจ้าจะสามารถเข้าสู่บททดสอบชั้นฟ้าที่บรรพชนเทพสร้างไว้ได้ ลือกันว่าในดินแดนของเผ่าโบราณบรรพชนโบราณได้คัดลอกแดนเทพบรรพกาลเอาไว้เช่นกัน และสร้างเป็นสนามฝึกฝนที่เหมาะสมสำหรับเผ่าโบราณ กระทั่งลือกันอีกว่าเหนือกว่าบททดสอบทั้งสองนี้คือบททดสอบมหาชั้นฟ้าที่บรรพชนทั้งสองเผ่าร่วมมือสร้างขึ้นมาด้วยกัน แต่นี่เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นข้าไม่รู้อะไรมากนักชายชราผมแดงพูดจบและคำนับฝ่ามือให้หวังหลิน สหายเซียนข้าได้บอกสิ่งที่เจ้าควรรู้ไปแล้วลาก่อนชายชราผมแดงไม่แม้แต่จะหันไปมองสำนักเต๋ามารที่กลายเป็นซากปรักหักพังพริบตาเดียวเขาเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงและหายตัวไป หวังหลินยังคงยืนอยู่ตรงนั้นและมองตรงไปข้างหน้า เขาตัดสินใจปฏิเสธคำชวนของมหาชั้นฟ้าเต้ายี่และถึงจะได้โอกาสอยู่เขาก็ไม่เสียใจ ในห้ามหาชั้นฟ้านอกจากจักรพรรดิเทพและเต้ายี่ยังมีอีก3คน ด้วยความแข็งแกร่งของข้าข้าพอเข้าใจขึ้นบ้างหลังจากต่อสู้กับผู้สูงส่งชั้นฟ้าคนแรก ยิ่งข้าต่อสู้กับผู้สูงส่งชั้นฟ้ามากขึ้นข้ายิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นตาม รวมถึงเรื่องบททดสอบชั้นฟ้าไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนั้นบนแผ่นดินเซียนดารา ไม่รู้ว่าสิ่งที่บรรพชนสำนักเต่ามันพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หวังหลินนั่งลงและขบคิด เขาย้อนภาพเหตุการณ์ที่ต่อสู้กับบรรพชนสำนักเต่ามารและกำปั้นจากมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ในใจ กำปั้นปรากฏขึ้นในใจอย่างต่อเนื่องจนแทนที่ทุกสิ่งทุกอย่างหวังหลินจมความคิดทั้งหมดไว้ในกำปั้นจากมหาชั้นฟ้า กำปั้นดูเบามากแต่กลับแฝงพลังที่หวังหลินไม่อาจเข้าใจ กระทั่งเวลาผ่านไปหลายเดือนในพริบตา ช่วงเวลานี้หวังหลินนั่งนิ่งอยู่ที่นี่แต่กลับมีม่านพลังป้องกันรอบตัวเพื่อไม่ให้มีใครเข้าใกล้ได้ เหล่าเซียนสำนักเต่ามารได้กลับมาทีละคนจนต่างก็เห็นสำนักกลายเป็นซาก ยิ่งเห็นหวังหลินและจำได้จึงทำให้จิตใจสั่นไหว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้ม่านพลังป้องกันได้ผ่านไปสักพักจึงรีบแยกย้ายด้วยความหวาดกลัว บางส่วนไม่ได้จากไปพวกเขาพักอยู่ห่างๆและไม่ได้เข้าใกล้ หวังหลินนั่งอยู่ตรงนั้นมา1 ปี เวลา1 ปีสำหรับเขาเพียงแค่ชั่วพริบตาวันหนึ่งหวังหลินได้ลืมตาขึ้นมามองดูท้องฟ้า สายตาเปล่งประกายเจิดจ้ากำปั้นนั้นข้าคำนวณทุกวิถีทางต่อต้านจำลองมาหลายล้านครั้งแต่ข้าไม่สามารถต้านได้สักครั้ง นั่นแค่เศษเสี้ยวสัมผัสวิญญาณของมหาชั้นฟ้าเต้ายี่หวังหลินถอนหายใจ ความสุขจากการเพิ่มระดับบ่มเพาะได้ลดน้อยลง เทียบกับมหาชั้นฟ้าแล้วเขาช่างอ่อนแอและห่างไกลเกินไป อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นแบบนั้นข้าก็ยังได้ความเข้าใจมาอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะการต่อสู้กับบรรพชนสำนักเต๋ามารผสานเต๋าเข้าไปในร่างกายและกำปั้นที่มีวิชาถึง27อย่างข้าสามารถเลียนแบบและเรียนรู้มันได้การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เขาเข้าใจขึ้นอย่างมหาศาลข้าต้องหาสถานที่ทำความเข้าใจอยู่สักพัก ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินเขาสามารถไปที่ไหนก็ได้ในแดนเทพ หวังหลินยืนขึ้นและมองรอบด้าน เขาสัมผัสได้ว่าสมาชิกของสำนักเต๋ามารได้กลับมาจากแคว้นกระทิงสวรรค์กันแล้วช่างมันเถอะหวังหลินก้าวเดินและหายตัวไปทันที ตอนที่ 1922 สหายเก่าคนแรก ราชโองการจากจักรพรรดิเทพได้บอกหวังหลินให้ไปพบเขาที่เมืองหลวง แต่ไม่ได้ระบุวันดังนั้นหวังหลินจึงไม่ได้ไปในทันที วันเวลาผ่านไป3 ปีในพริบตา ช่วงเวลา3 ปีหวังหลินได้สร้างถ้ำขึ้นมาข้างใต้ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของแคว้นเมิ่งตู เขานั่งทำความเข้าใจสิ่งที่ได้จากการต่อสู้กับบรรพชนสำนักเต่ามาร หลังจากผ่าน3 ปีใต้ทะเลทรายไปหวังหลินจึงลืมตาเป็นประกายดุจดวงดาว ด้วยระดับบ่มเพาะของข้าที่ไม่ได้ใส่เกราะวิญญาณอย่างมากกำปั้นข้าก็มีได้แค่9 วิชาเท่านั้น หวังหลินยกแขนขวาขึ้นมาเบื้องหน้าและบีบแน่นเสียงดังครีนออกมาจากฝ่ามือ แม้จะเป็นเช่นนั้นกำปั้นของข้าก็ยังแข็งแกร่งกว่าเมื่อ3 ปีก่อนหากข้าเผชิญกับบรรพชนสำนักเต๋ามารอีกครั้งโดยไม่มีเกราะวิญญาณข้าสามารถปะทะกับกำปั้นแรกได้ ตอนที่หวังหลินเผชิญหน้ากับกำปั้นแรกของบรรพชนสำนักเต๋ามารเขาถูกผลักออกไป3 ก้าว ตอนนี้ผ่านมา3 ปีแม้จะมีระดับบ่มเพาะเท่าเดิมแต่พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด น่าเสียดายนักหลังจากสังเกตอยู่3 ปี ข้าได้รู้ว่าวิญญาณผู้สูงส่งชั้นทองสามารถทำให้ข้าสร้างเส้นชีพเตรเซียนสายที่6ได้ แต่ต้องใช้ถึง9 ดวง หวังหลินสัมผัสได้ชัดเจนถึงพลังของเคล็ดเร่งความเร็วตอนที่ต่อสู้กับบรรพชน อย่างไรก็ตามเหตุผลที่วิชานี้ทรงพลัง เป็นเพราะเส้นชีโปเตรเซียนที่หวังหลินสร้างขึ้นมานั้นมีคุณภาพสูงมาก แต่ยิ่งมีคุณภาพสูงก็ยิ่งสร้างเส้นชีพจรสายใหม่ได้ยากขึ้น วิญญาณดั้งเดิมของเจ้าสำนักเต่ามารได้เปิดเส้นชีพจรสายที่4และ5ขึ้นมา แต่เส้นชีพจรสายที่6กลับต้องใช้วิญญาณผู้สูงส่งชั้นทองถึง9ดวง การจะสร้างเส้นชีพจรสายใหม่แบบนี้ช่างยากเกินไปเส้นที่6ต้องใช้ผู้สูงส่งชั้นทองถึง9ดวง เส้นที่7ต้องใช้ผู้สูงส่งชั้นฟ้า9ดวง เป็นไปได้ว่าเส้นที่8ต้องใช้ผู้สูงส่งชั้นเทวะถึง9ดวงอีกถ้าแบบนั้นเส้นที่9ไม่ต้องใช้มหาชั้นฟ้าถึง9ดวงหรอกหรือ บางทีเส้นที่9อาจจะแค่ใช้มหาชั้นฟ้าคนเดียวหวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นเคล็ดเร่งความเร็วจำเป็นต้องฝึกฝนมันเป็นวิชาที่ทรงพลังมากและทำให้ข้าใช้พลังได้เต็มที่ ระดับบ่มเพาะจริงของข้าเพียงแค่ขั้นวิบากดับศูนย์ระดับต้นเท่านั้นด้วยข้อจำกัดนี้ อย่างมากกำปั้นข้าก็ผสานวิชาได้แค่9เท่านั้น ข้าต้องได้ธาตุโลหะและธาตุไม้เพื่อสร้างร่างแก่นแท้ จากนั้น5ธาตุผสานเป็นหนึ่งระดับบ่มเพาะของข้าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับกลาง จากนั้นข้าจะผสานวิชาได้มากขึ้นแค่ไม่รู้ว่าหลังจากผ่านถึงระดับกลางจะผสานได้มากแค่ไหน นอกจากนั้นข้าต้องต่อสู้กับผู้สูงส่งชั้นฟ้าให้มากขึ้นและรวบรวมความสนใจจากมหาชั้นฟ้าที่เหลือ รวมไปถึงข้าต้องค้นหาข้อมูลเรื่องบททดสอบชั้นฟ้าและดูว่าบรรพชนสำนักเต่ามันพูดจริงหรือไม่ แววตาหวังหลินทอประกายและยืนขึ้น ข้าต้องมุ่งหน้าไปบททดสอบชั้นฟ้าและดูว่าข้าจะสามารถทะลวงผ่านไปได้ถึงระดับไหน ร่างหวังหลินปรากฏตัวในทะเลทรายเพียงชั่วพริบตาเขาสะบัดแขนให้มังกรสมุทรปรากฏขึ้นด้านล่าง มันส่งเสียงร้องคำรามและมีท่าทีเคารพ หวังหลินก้าวไปบนหัวมังกรสมุทรเจ้ามังกรพุ่งทะยานไปข้างหน้าและหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยแคว้นเมืองตูมีสองสำนักหนึ่งคือสำนักปฐพีและอีกหนึ่งคือสำนักเมืองตู ทั้งคู่ต่างเป็นส่วนหนึ่งของ9สำนัก13กองกำลัง แต่มีผู้สูงส่งชั้นทองเพียงคนเดียวไม่มีผู้สูงส่งชั้นฟ้า หวังหลินตรวจสอบข้อมูลของแคว้นเมืองตูจากกระดองเต่า แม้ข้าจะต้องการวิญญาณดั้งเดิมของเหล่าผู้สูงส่งชั้นทองแต่ทั้งสองสำนักไม่ได้มีข้อบาดหมางอะไรกับข้าดังนั้นช่างมันเถอะ หวังหลินส่งข้อความสัมผัสวิญญาณออกไป เจ้ามังกรสมุทรทะยานไปยังแคว้นสวรรค์ที่เชื่อมต่อกับแคว้นเพิ่งดู กระดองเต่าบ่งชี้ว่าสำนักสวรรค์แห่งแคว้นสวรรค์มีผู้สูงส่งชั้นฟ้า แต่ถึงแม้แผนที่ในกระดองเต่าจะดูใหญ่มากมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นข้าจำเป็นต้องมุ่งหน้าไปยังสองสำนักของแคว้นเมืองตูเพื่อเอาหินหยกแผนที่มา หากหวังหลินเข้าสู่แคว้นเมืองตูด้วยระดับบ่มเพาะก่อนหน้านี้ ทั้งสองสำนักคงเป็นช้างยักษ์ที่เขาไม่อยากล่วงเกินดังนั้นคงต้องหลีกเลี่ยงอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้มันต่างกันในสายตาเขาทั้งสองสำนักเป็นแค่สำนักทั่วไปและไม่มีอะไรที่ทำให้เขาหวาดกลัว ที่นี่ใกล้กับสำนักปฐพีดังนั้นไปที่นั่นก่อนแผนที่ปรากฏขึ้นในใจหวังหลินชั่วครู่ต่อมามังกรสมุทรจึงเปลี่ยนทิศทาง มันทะยานตรงไปทางทิศตะวันออกและหายวับอย่างไร้ร่องรอย แคว้นเมืองตู่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยทะเลทราย ไม่ว่าจะเป็นพายุหรือทรายกองใหญ่พัดขึ้นมาก็สร้างพายุทรายน่าหวาดกลัวได้ทั้งนั้น พายุทรายเหล่านี้ทั้งรุนแรงและเบาหวิว ระดับเบาคือทำให้คนทั่วไปสั่นเทา แต่พายุทรายระดับรุนแรงอาจทำให้เหล่าเซียนต้องสั่นสะท้านและหลีกเลี่ยง เหตุเป็นเพราะพายุทรายมีพลังแม่เหล็กอันประหลาดที่ส่งผลต่อเหล่าเซียน ทำให้เซียนติดอยู่ข้างในจนแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็หนีออกไปไม่ได้ โชคดีที่พายุทรายที่มีพลังแม่เหล็กแบบนั้นหาได้ยาก พวกมันขนาดใหญ่และมองเห็นได้แต่ไกลจนพอมีเวลาหลีกเลี่ยง อย่างไรก็ตามทางทิศตะวันออกของแคว้นมีอาณาเขตแห่งหนึ่ง ปกคลุมไปด้วยพายุทรายตลอดทั้งปี ทุกร้อยปีจะมีพายุทรายระเบิดด้วยพลังเต็มที่จนแทบมองไม่เห็นอะไรรอบด้านเลยในตอนนั้น ปกติแล้วสถานที่แห่งนี้จะมืดมิดและปกคลุมไปด้วยพายุทราย การเข้าไปเป็นเรื่องยากเว้นแต่จะมีวิธีพิเศษ ในพายุทรายประหลาดนี้มีสำนักแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงไปทั่วแคว้นเมิ่งตู สำนักปฐพี ในแคว้นเมิ่งตูมีสำนักอยู่มากมาย แต่สำนักปฐพีและสำนักเมิ่งตูเป็นหัวเรือสำคัญของแคว้น ไม่มีใครกล้าล่วงเกินสำนักใหญ่ทั้งสองนี้และพวกเขาปกครองทั้งแคว้น ยามนี้ภายในพายุทรายที่สำนักปฐพีตั้งอยู่ พื้นที่รอบบริเวณมืดมนมังกรสมุทรตัวใหญ่ยักษ์ปรากฏขึ้นมา หวังหลินนั่งอยู่บนหัวของมันเกิดเป็นสายลมกันโชกรุนแรง แม้สายลมนี้จะรุนแรงเกินปกติแต่พอมันกระทบใส่หวังหลินกลับไม่สามารถทำให้เส้นผมขยับแม้แต่เส้นเดียว ราวกับร่างหวังหลินเป็นภาพมายาและไม่ใช่ของจริง ส่วนเจ้ามังกรสมุทรมันไม่สนใจสายลมเลย มันเผยสายตาเย็นเยียบและจ้องมองไปยังส่วนลึกของพายุทราย สัมผัสในพายุทรายมีทั้งพลังของสายลมและปฐพี หวังหลินให้มังกรสมุทรทะยานไปข้างหน้าอย่างสงบนิ่ง สายลมมักรุนแรงเบื้องหน้าแต่เม็ดทรายที่อยู่ใกล้หวังหลินแตกกระจายในทันที พวกเขาเข้าไปใจกลางพายุทรายอย่างสบายสบาย มีแสงสีเหลืองเข้มปกคลุมพื้นที่ระยะหลายหมื่นลี้เพื่อป้องกันพายุทรายพัดเข้ามาข้างใน ที่นั่นคือตำแหน่งที่ตั้งของสำนักปฐพี ทั้งสำนักปฐพีเสมือนสวนอีเดนราวกับข้างในพายุทรายเป็นสิ่งพิเศษยิ่ง มีทั้งภูเขาสายน้ำไหลผ่านและตำหนักอยู่ทุกที่ รวมถึงมีเหล่าศิษย์จำนวนมากทะยานผ่านพื้นที่บริเวณนี้ สำนักปฐพีมีศิษย์ไม่ถึง 30,000 คน ซึ่งแตกต่างอย่างมากจากอีก 9 สำนัก 13 กองกำลังแห่งอื่น สำนักปฐพีต้องการเพียงศิษย์ที่มีพรสวรรค์เท่านั้นไม่ต้องการศิษย์ทั่วไป เหล่าศิษย์มีลำดับขั้นอันเข้มงวดและมีระดับความแตกต่างถึง 9 ระดับ ขณะเดียวกันทรัพยากรที่ศิษย์แต่ละคนจะได้รับก็มากกว่าสำนักอื่นเพราะพวกเขามีแค่ 30,000 คน แต่ละคนต่างใช้ทรัพยากรไปกับการฝึกฝนศิษย์ 30,000 คน โดยเฉพาะคนที่มีพรสวรรค์มากกว่าคนอื่น สำนักปฐพียังรวบรวมทรัพยากรจำนวนมากมาให้จนเกินจินตนาการ ในสำนักปฐพีศิษย์ลำดับหนึ่งมีจำนวนน้อยมากไม่ถึง100 คน ส่วนศิษย์ลำดับ9มีจำนวนมากที่สุดคือมากกว่า 20,000 คน เวลานี้ตรงจุดที่เป็นที่ตั้งของศิษย์ลำดับ5มีตำหนักงดงามอยู่แห่งหนึ่ง ศิษย์2คนกำลังนั่งอยู่ข้างใน หนึ่งเป็นบุรุษและอีกหนึ่งเป็นสตรี บุรุษอายุราว30 ปีใบหน้าคมคายแต่เปล่งกลิ่นอายเยือกเย็น ระดับบ่มเพาะไม่สูงนักเพียงแค่ขั้นที่2ในระดับส่องสวรรค์เท่านั้น สตรีด้านข้างกำลังมองดูบุรุษด้วยสายตาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก ทว่าในจังหวะนั้นชายที่กำลังนั่งเกิดอาการสั่นเทารุนแรง ใบหน้าบิดเบี้ยวราวกับเจ็บปวดและส่งเสียงคำรามอู้อี้ในลำคอ ท่าทีเปลี่ยนไปนี้ทำให้สตรีมีสีหน้าเปลี่ยน นางวางแขนไว้บนหน้าอกของบุรุษและใส่ระดับบ่มเพาะของตัวเองเข้าไปในร่างเขา ครู่ต่อมาใบหน้าเจ็บปวดก็ทุเลาลงและเขาลืมตาตื่น เพียงชั่วเวลาสั้นๆร่างกายชุ่มไปด้วยเหงื่อ นางเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากอีกฝ่ายพลางกัดริมฝีปากและเอ่ยขึ้น ท่านลองมาแล้วหลายครั้งอย่าพยายามอีกเลยความฝันนั่นสำคัญขนาดนั้นจริงๆหรือ บุรุษขบคิดและมองออกไปนอกหน้าต่างผ่านไปสักพักจึงสงบลงได้ความฝันนั่นสำคัญมาก สำคัญมากกว่าข้านางกัดริมฝีปากจนโลหิตซึม สายตาบุรุษเกิดความสับสน ความฝันนี้อยู่กับข้ามาเกือบ200 ปีมีคนผู้หนึ่งในความฝันนั้นข้าไม่เห็นรูปลักษณ์ของนางชัดเจน แต่ข้ารู้สึกเหมือนข้าอยู่เพื่อนางดูเหมือนนางคือภรรยาข้าในชาติก่อน มันก็แค่ความฝันฉิงมันก็แค่ความฝัน แววตาของนางมีคราบน้ำตานางมองบุรุษที่นางรักใคร่มากกว่า100 ปี มันแค่ความฝันใช่หรือไม่บุรุษชื่อฉิงยิ่งสงสัยมากขึ้น มันก็แค่ความฝันนางร้องไห้พลางกอดบุรุษเหมือนกลัวว่าจะสูญเสียเขาไป นางพูดคำเดิมกับเขาอย่างต่อเนื่อง มันเป็นแค่ความฝันจริงๆใช่หรือไม่เขาหลับตา วินาทีที่บุรุษกำลังสับสนหวังหลินทะยานผ่านม่านแสงไปด้วยท่าทีสงบนิ่ง หวังหลินผ่านพายุทรายและรู้สึกถึงพลังแม่เหล็กข้างในแต่ก็เมินเฉย มังกรสมุทรหยุดลงทว่าสายตาจ้องมองสำนักปฐพีตรงหน้าอย่างเย็นเยียบเจ้าสำนักปฐพีเหล่าบรรพชนรีบออกมา หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกไปดุจสายฟ้าแล่นผ่านไปทั่วสำนักปฐพี มันส่งเสียงดังกึกก้องในใจเซียนทุกคนรวมถึงชายที่กำลังสับสน